ค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคน เช้าบ่ายวันที่ 27 สิงหาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ก่อนคำนวณค่ะทุกคนมาดูวันที่ 26 ค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 26 หลุดนะคะ ทุกคนหลุดแบบราบคาบจริงๆนะคะ พี่น้องสำหรับห้างวีนะคะ ทุกคน เด่นรอบเช้าใจให้ 4 และ 8 นะคะ บนมา 730 ล่าง 25 พี่น้องหลุดนะคะ ทุกคนมา 2 เด่นประจำวันพี่น้อง รอบบ่ายนะคะจะให้ 4 และ 9 บนมา 2 3 8 ล่าง 13 พี่น้องมาเข้า 8 ของรอบเช้านะคะ หลุดนะคะทุกคน หลุดจริงๆ หลุดจังๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มาลุ้นต่อนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เด่นรอบเช้าวันที่ 27 นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 8 และ 5 วันนี้ถ้าใครอยากตามก็ตามไม่อยากตามก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน 8 นะคะ ทุกคน 8 8 7 8 6 8 1 8 3 8 0 8 2 ค่ะทุกคน 5 นะคะ 58 55 51 56 57 53 ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 7 นะคะ ทุกคนค่ะ 58 55 51 56 52 53 7 ค่ะ 75 78 76 71 72 73 ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 8557 นะคะ วันนี้ 5 เบิ้ลนะคะ ทุกคนจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่าเรามาลุ้นนะคะ 8 นะคะ 87 5ก็58 55 57นะคะทุกคน5ด้านล่าง58 55ค่ะ7ก็75 78นะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขอยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือ11นะคะมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน8นะคะทุกคน81 86วันนี้ใจชอบ86นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดพี่น้อง5นะคะ51 56 5ด้านล่างนะคะ51 51 56เหมือนกันนะคะทุกคน7นะคะ71 76พี่น้องไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะ มักกะตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะพานนะคะทุกคนสถิติก็ย่อมมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ